มันต้องเลือกอะฮะมันต้องซื้อ แต่หนูอะคนหนึ่งละไม่ซื้อตลาดเย็นซื้อตลาดเช้า เพราะว่ามันของมันไม่เหมือนกันค่ะ
รับราคาไม่ได้
รับราคาไม่ได้แพงกว่ากันครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างคุณพี่อย่างหนูเนี่ยไอ้น้องสาวเงี้ยยังมาซื้อของตลาดเย็นไม่ซื้อเลยต้องซื้อตลาดเช้าอย่างเดียวต้องมาแช่ไว้ก่อน หนูเป็นคนบอกน้องว่ามันแพง
แต่ก่อนลูกละสิบบาท ลูกละสิบบาทเอง
นี้
ลูกละยี่สิบ
ตอนนี้ยี่สิบบาทแล้ว
ค่ะยี่สิบบาท ขาย
ว่า ถึงแม้ว่าพืชผลการเกษตรจะแพงแต่ว่าเราก็ต้องซื้อ
ขายเท่าเดิมค่ะขายราคาเท่าเดิม
แล้วเราไปอัพราคาลูกค้าไหม
ก็เหมือนเดิมค่ะกำไรนิดหน่อย
เออเมื่อก่อนนี้ก็อย่างทุนสี่พันห้าพันบาทเขาก็ได้เต็มร้านอย่างเงี้ยนะแต่ตอนนี้บางครั้งก็ไม่ไม่พอ ไม่พอเขาก็ต้องเข้าบ้านไปเอาตังค์มาใหม่ <laughs> เอาตังค์มาจ่ายเขาใหม่
ตรงนี้อะไรมันก็ขึ้นหมดอ่ะพี่เศรษฐกิจแบบว่ามันก็ปรับเพราะสินค้าตัวนี้ขึ้นทุกตัวไงไม่ใช่ว่าขึ้นเฉพาะที่เราที่เดียวที่อื่นก็
แล้วลูกค้าเขามาซื้อเขารับได้ไหมครับ
รับได้อะค่ะเพราะเขาเข้าใจช่วงนี้เพราะว่าอากาศมันร้อนด้วยแล้วไข่ไม่ค่อยมีช่วงนี้มันจะออกน้อยแล้วส่วนมากจะเป็นเบอร์ใหญ่เนี้ยจะไม่ค่อยมีสินค้าเราสั่งเป็นร้อยแผง
ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ติดตามปัญหาสินค้าราคาแพงนะคะสินค้าในตลาดใกล้บ้านคุณผู้ชมใกล้ที่ทำงานคุณผู้ชมราคาแพงหรือไม่อย่างไรส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกกันได้นะคะผ่านทางหมายเลข สี่หนึ่งห้า ห้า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  ค่ะซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะคะไปที่ตลาดสดเทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นที่เดียวกันกับที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้นะคะวันนี้ชาวบ้านยังคงบ่นเป็นเสียงเดียวค่ะว่าราคาสินค้าแพงขึ้นจริงๆโดยเฉพาะสินค้าในตลาดสดนะคะอาหารสดผักสดราคาแพงขึ้นพ่อค้าแม่ค้าบอกกับทีมข่าวของเรานะคะว่าสินค้าบางอย่างราคาแพงมากจนไม่กล้าซื้อเข้ามาขายในตลาดตกลงราคาจะแพงขนาดไหนนะคะติดตามได้จากคุณภาสพลโตหอมบุตรค่ะ
เขมสองครับวันนี้ผมลงพื้นที่มาตรวจสอบตลาดสดที่เทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับมาสำรวจราคาสินค้าที่บอกว่าช่วงนี้มีเสียงล่ำลือมาเหลือเกินว่าสินค้าต่างๆเหล่านี้นะฮะมีราคาขยับขึ้นหรือว่าแพงนั่นเองนะฮะอย่างเช่นแตงกวาที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะกิโลกรัมละสี่สิบบาทนะครับถั่วฝักยาวที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะฮะ ผักกาดขาวที่เห็นอยู่นี่นะกิโลกรัมละหกสิบบาทนะครับมะนาว ผลเท่านี้นะฮะ ผลละหกบาทนะฮะแต่ที่แพงไปมากกว่านี้ก็ต้องบอกว่าถั่วพูตรงนี้นะฮะถั่วพูนี่กิโลกรัมละสองร้อยบาทนะฮะซึ่งแม่ค้าที่นี่บอกว่าราคานั้นเพิ่มขึ้นแบบเขย่งก้าวกระโดดทีเดียวแพงเหมือนเมื่อช่วงตอนน้ำท่วมเมื่อปีที่ผ่านมาทั้งแม่ค้าทั้งคนซื้อนั้นต้องบอกว่าแทบจะรับไม่ได้อยู่แล้วครับ
แม่ค้าขายข้าวแกงรายนี้บอกว่าข้าวของที่ซื้อมาประกอบอาหารมีราคาสูงขึ้นผิดปกติ วันนี้ข้าวแกงขายจานละสามสิบห้าบาทก็แทบจะไม่ได้กำไรแล้ว ถ้าลดราคาลงไปไม่รู้เมื่อไหร่จะได้คืนมา ต้องคงราคาเดิมไว้ก่อน ซึ่งเรื่องนี้อยากให้รัฐบาลเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าด้วย
ตอนนี้คุณป้าขายอะไรอยู่ครับ
ขาย ขายอาหารขายข้าวแกงค่ะ
ขายข้าวแกงมันจะเป็นต้องซื้อวัตถุดิบตอนนี้สินค้าเป็นยังไงบ้าง
แพงมากเลยแล้วก็ไม่มีกำไร อาศัยว่าไม่นิดๆหน่อยๆพอเลี้ยงหลานไปไม่เกินพันกว่าบาท
มันแพงถึงขนาดไหนเรารับได้ไหม
มันจะรับไม่ไหวแล้วตอนนี้อยากจะหยุดแล้วตอนนี้อาศัยว่าหลานเรียนหนังสือ
อย่างเช่นอะไรบ้างที่คุณป้าซื้อไปประกอบอาหารขาย
อย่างเนี้ยหัวไชเท้าเนี่ยธรรมดาโลมาก่อนเนี่ยห้าสิบเจ็ดสิบเดี๋ยวนี้โลสองร้อยกว่า เมื่อไอ้ถั่วฝักยาวเนี่ยเคยสามสิบยี่สิบห้าเดี๋ยวนี้ขึ้นโลละเก้าสิบอย่างสวยหน่อย รัฐบาลว่าตอนนี้เด็กนักเรียนก็เรียนกันตอนนี้แม่ค้าก็ลำบากคนกินก็ไม่มีเงินจะซื้อกันก็คนรวยก็ดีแหละแต่คนจนที่แย่จะไปเล่นรวยไหนดอกก็ร้อยยี่สิบดอกชนดอกที่ต้องหนีก็เป็นแนวๆไปคน
อยากให้เขาปรับราคาให้เราอยู่ได้
จ้าให้ถูกหน่อย
ถูกประมาณไหนเราถึงจะอยู่ได้
มันก็ผักให้มาลดนะครึ่งต่อครึ่งตอนนี้ผักแพงมากเลย หมูก็แพงหมูเคยโลละเก้าสิบร้อยอย่างนี้ร้อยสามสิบมันก็ไม่ไหวนะคุณ
ขณะที่ลูกค้ารายนี้นำเงินออกมาจากบ้านสามร้อยบาทเพื่อมาจ่ายกับข้าวแทบจะผิดหวังเมื่อมาเจอราคาพืชผักไข่และหมูขยับขึ้นสูงมากจึงซื้อเท่าที่จำเป็นส่วนผักขอไปเก็บตามริมรั้วที่บ้านทานดีกว่า
จะได้หมู แล้วก็อ่าเครื่องในไก่ มะนาว ฮะมีได้สามสี่อย่าง
ปกติเงินสามร้อยบาทเรานี่จะได้เยอะแยะมากมายเลย
ครับครับช่วงนี้มัน
ยุคนี้
อืม แทบจะไม่ได้อะไรเลยผักไม่กล้าซื้อเลย แพงมากอืมผักไปหากินริมรั้วที่บ้านอยู่ที่สวน
ดีกว่า
เชียงครับผม
ซื้อตลาดไม่ไหว
ไม่ไหว ขนมคะน้าโลงโอ้โหเท่าไหร่ แพงมากแพงมากครับ
ตกใจไหม
ก็ตกใจไปหากินแบบพุ่งแถวบ้านดีกว่า
แม้อาหารสดและผักสดจะมีการปรับราคาขายขึ้นจากเดิมทำให้ผู้บริโภคไม่กล้าซื้อพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้รัฐบาลลงมาดูแลหามาตรการช่วยเหลืออย่างจริงจังและเร่งด่วนไม่นั้นแล้วประชาชนจะต้องเผชิญชะตากรรมวิบากของแพงยุคนี้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด อเนกผลพิญโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรฮัทคอข่าวรายงานครับ
คุณผู้ชมคะตกลงแล้วสินค้าราคาแพงจริงหรือไม่อะไรแพงอะไรไม่แพงและภาครัฐจะมีมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนอย่างไรตรวจสอบจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์นะคะซึ่งตอนนี้ท่านรัฐมนตรีอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะท่านรัฐมนตรีคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะจากการที่รัฐมนตรีหลายท่านนะคะลงพื้นที่ไปสำรวจราคาสินค้าตกลงแล้วสรุปออกมาเป็นยังไงบ้างคะตกลงอะไรแพงอะไรไม่แพงบ้างคะ
อ่าก็ มีสำรวจทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดตลาดนะครับ สิบเอ็ด
ค่ะ
ตลาดในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ในต่างจังหวัดนะครับ ก็ก็คล้ายๆกับที่เอ่อเมื่อกี้ฟังเสียงจากจากชาวบ้านที่ทางช่องห้ากำลังไปถ่ายทอดที่ตลาดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่ปากเกร็ดก็ไม่ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ผักสดเนี่ยขึ้น เยอะที่สุดนะครับ
ค่ะ
แม่ค้าเองเนี่ยก็ได้ ชี้แจงกับพวกเรานะฮะว่า มันก็เป็นอย่างนี้ทุกปีช่วงนี้น้ำแล้งก็ราคาผักหลายอย่างก็จะแพงขึ้นเพราะว่า ผลผลิตมันออกมาน้อย
ค่ะ
ผักบุ้งถั่วฝักยาวต่างๆนานาแล้วก็ในบางพื้นที่ก็อาจจะเดินทางไกลก็มีค่าขนส่งบวกเพิ่มเข้าไป
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไปตรวจสอบพบนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายๆอย่างราคา ไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ราคาถูกลงนะครับ
ค่ะ
ก็กราบเรียนว่าขณะนี้นะฮะทาง รัฐบาลเองเนี่ย ก็กำลังจะกำลังเร่งดำเนินการในเรื่องของมาตรการที่จะช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของสินค้าผักสดที่มันเป็นตามฤดูกาลเนี่ยอันนี้กำลังกำลังดูวิธีการว่าจะทำอย่างไรให้ คนหาซื้อได้สะดวกมากขึ้นนะครับใน ชุมชนต่างๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของอาหารสำเร็จรูปนะครับ ทางกระทรวงพาณิชย์ขณะนี้ก็ได้กำหนดมาตรการในการดูแล นะฮะสิ่งแรกที่จะทำภายในอาทิตย์นี้เลยนะฮะก็จะจะเป็นการไปเปิด แหล่งที่จะมีการจำหน่ายสินค้าอาหารสำเร็จรูปเนี่ยในราคาที่ทางกระทรวงพาณิชย์ แนะนำนะฮะเมนูหลากหลายเนี่ยนะครับในราคา
ค่ะ
ไม่เกินสามสิบบาทนะครับหาซื้อทานได้นะครับควบคู่ไปกับการจัด
ค่ะ
แหล่งจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้าอุปโภคบริโภคพวกอาหารแห้งต่างๆนะครับ
ค่ะ
ทั้งข้าวสารทั้ง มาม่าทั้งอะไรในทำนองที่เหมือนกับร้านธงฟ้าของกระทรวงพาณิชย์แต่ว่าเราจะจัดให้มีการ
ค่ะ
มีจุดจำหน่ายให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่างในกทมเนี่ยวันศุกร์นี้เสาร์นี้ก็จะเริ่มนะครับ สิบจุดนะครับในกทมเบื้องต้นซะก่อนนะฮะตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เตรียมการไว้แล้วนะครับก็จะมีการจำหน่ายสินค้าราคาถูก
ค่ะ ค่ะ
พร้อมทั้งอาหารราคาถูกนะครับ
ค่ะ จะเริ่มเริ่มช่วยภายในสัปดาห์นี้ แล้วจะช่วยเหลือประชาชนไปนานขนาดไหนคะท่านรัฐมนตรีคะ
ขณะนี้ กำหนดไว้ว่าประมาณสองเดือนนะครับ
ค่ะ
สองเดือนก็คือว่าสิบจุดในกทมนั้นเนี่ย เราจะมีการหมุนเวียนและก็กระจายไปให้ครบเนี่ยในเขตทั้งหมดห้าสิบเขตด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะหมุนเวียนไปให้มันครบภายในเดือนนี้นะครับแล้วก็เดือนมิถุนายนก็จะวนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเรื่องของของถูกทั้งเรื่องอาหารถูกนะครับ
ค่ะ
ได้มีการประสานกับทางกระทรวงเกษตรนะครับคือกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมกรมที่ดูแลเรื่องสหกรณ์ซึ่งสหกรณ์การเกษตรนั้นเนี่ยก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าพืชไร่เกษตรนะครับพวกผักสดผลไม้ต่างๆเนี่ยก็จะเอาสินค้าจากสมาชิกเกษตรกรนะฮะซึ่งอันนี้รัฐมนตรีณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ได้แจ้งผมแล้วว่าจะเข้ามาร่วมในโครงการด้วยนะครับโดยอาจจะมีการจัดจุด
ค่ะ จะเป็นของถูกทั้งแผ่นดินใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
จะเป็นคอนเซปต์ของถูกทั้งแผ่นดินใช่ไหมคะของคุณณัฐวุฒินะคะ
ครับซึ่งซึ่งทางกระทรวงเกษตรเขาก็จะดำเนินการในโครงการนั้นแล้วก็สินค้าส่วนหนึ่งก็จะเป็นสินค้าการเกษตรนะครับก็จะเป็นพืชผักผลไม้นะฮะซึ่งก็คงจะช่วยได้นะครับ
ค่ะ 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 ท่านรัฐมนตรีคะ ท่านรัฐมนตรียอมรับจริงๆว่าคือผักสดเนี่ยราคาแพงขึ้น อะไรที่มันถูกลงบ้างคะท่านรัฐมนตรีคะ
จากตัวเลขที่สำรวจทั้งทั้งสิบเอ็ดแห่งตลาดตั้งแต่วันอาทิตย์มาวันจันทร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไก่เนื้อไก่นะฮะไข่ไก่เนี่ยนะ
ค่ะ
มะนาวอย่างเงี้ยนะฮะ ผมจำทั้งหมดไม่ได้แต่ว่ามีมีเกือบเกือบ เกือบเกือบครึ่งของรายการที่ที่มีการสำรวจนะครับ
ค่ะ
ก็มี list อยู่บังเอิญว่า list ไม่ได้อยู่ในมือผมต้องขออภัยด้วย
ค่ะ
อีกประมาณสักสามสี่สิบ อย่างเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผักสดเนี่ยนะฮะสัก ครึ่งหนึ่งของผักสดนี่ขึ้นราคาขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ก็ เราก็พยายามที่จะไปดูว่าเหตุที่มันขึ้นเนี่ยซึ่ง ส่วนหนึ่งที่ทางแม่ค้าเองเนี่ยได้บอกกับเรานะว่าทุกปีจะเป็นเช่นนี้ก็มันเป็นสินค้าตามฤดูกาลนะครับพอเข้าหน้าแล้งมันก็จะของขาดของขาดก็จะแพงนะฮะซึ่งเมื่อกี้ผมฟังจากในรายการนี้ก็บอกว่าช่วง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำท่วม
ค่ะ
ก็ของแพงอย่างนี้คือน้ำท่วมของของขาดนะฮะเช่นเดียวกันครับผม
ค่ะ แบบนี้ท่านรัฐมนตรีสรุปสาเหตุหลักๆหน่อยค่ะ ที่ทำให้สินค้าราคาแพงขึ้นบางอย่างนี้นะคะ
ก็ก็อย่างที่กราบเรียนคือถ้าเป็นผักสดเนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องของอากาศนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นของตามฤดูกาลอยู่แล้วนะฮะถ้าถ้าสินค้าที่เกี่ยวกับผักสดเนี่ยถ้าไม่มีน้ำน้ำแล้งของมันก็ออกน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แบบนี้ประชาชน
ส่วนสินค้าอื่นเนี่ยเราก็กำลังมอนิเตอร์อยู่นะครับถ้าเป็นสินค้าอุปโภคอย่างอื่นเนี่ยเท่าที่ดูแล้วราคายังไม่เคลื่อนไหวมากนักนะครับมีผลกระทบในเรื่องของราคาพลังงานบ้างเรื่องของค่าแรงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในขณะนี้ที่กระทรวงเองเนี่ยยังไม่ได้รับการร้องขอจากผู้ประกอบการว่าจะขอขึ้นราคานะครับ ในทางกลับกันนะครับ เราจะขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคทุกชนิดนะครับ ให้ พยายามคงราคาเอาไว้ในระยะนี้นะครับ
ค่ะ
สองเดือนสามเดือนนี้นะครับว่าให้คงไว้ก่อน ถ้าไม่มีผลกระทบอะไรมากนักนะฮะก็จะขอความร่วมมือนะครับ
ค่ะ ค่ะ แบบนี้นอกจาก
โดยทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะส่งหนังสือไป
ค่ะ นอกจากประชาชนรอการช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะท่านรัฐมนตรีจะแนะนำประชาชนไหมคะว่าควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคไหมคะ
คือผมคิดว่าสินค้าหลายชนิดมันมีสิ่งทดแทนได้นะฮะยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ที่ผมถามถามพวกร้านอาหารทั้งหลายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้ามะนาวแพงเขาก็หันไปใช้มะม่วง
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าถ้าสมมุติว่าประกอบอาหารกินเองก็จะมีทางเลือกนะครับ หรือว่า มีมีตัวทดแทนนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของอาหารสำเร็จรูปนั้นเนี่ยก็ กระทรวงพาณิชย์กำลังเร่งจะเอามาตรการเรื่องของอาหารราคาถูกเนี่ยออกไปนะครับก็จะพยายามกระจายให้ทั่วทุกพื้นที่ผมคิดว่าในระยะนี้ก็คงต้องช่วยกันประหยัดด้วยนะครับว่าการใช้จ่ายต่างๆนานาเนี่ยก็
ค่ะ
คงต้องช่วยกันดูให้มันมีให้ละเอียดมากขึ้นนะครับเราคงจะ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงผลกระทบจากราคาพลังงานในตลาดโลกไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาพลังงานเนี่ยพอมันมีการขยับเคลื่อนไหว มันก็มีผลทางจิตวิทยาต่อผู้ประกอบการนะครับก็สินค้าก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ อยากเรียนว่าทางท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐบาลเนี่ยขณะนี้กำลังเร่งรัดในเรื่องของมาตรการที่จะดูแลอยู่นะครับ
ค่ะ
เราจะพยายามเร่งให้ออกให้เร็วที่สุด ส่วนเรื่องร้านถูกใจของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากมันมีความล่าช้าในเรื่องของระบบนะครับซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องการสั่งซื้อแล้วก็การขนส่งสินค้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมได้เร่งให้ทางกรมการค้าภายในนะฮะให้เร่งเปิดร้านค้าถูกใจเนี่ยให้ได้อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งพันแห่งใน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 เดือนนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่จะช่วยเป็นจุดที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้มีแหล่งการจับจ่ายสินค้าในราคาที่ย่อมเยา
ค่ะ ค่ะ มีการทำสำรวจความคิดเห็นของประชาชนหรือว่าโพลออกมานะคะท่านรัฐมนตรีบอกว่ารัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจสอบตกกันหมดเลยนะคะ อยู่ในลำดับท้ายๆสำหรับความพึงพอใจของประชาชน
ครับ
แล้วก็มีกระแสเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ
ก็มีโผตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ติดโผเข้าไปด้วย แบบนี้บั่นทอนกำลังใจการทำงานไหมคะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับ เอ่อคือถ้าเราติดตามข่าวสารมากไปก็อาจจะทำให้เราเครียดไปนะฮะก็ต้องกราบเรียนว่าขณะนี้
ค่ะ
ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยลงไปในการเร่งเรื่องของมาตรการแก้ดูแลเรื่องค่าครองชีพอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีเรื่องของความบั่นทอนเรื่องอะไรต่างๆนานานะฮะไม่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 ได้ไปติดตามข่าวสารมากนักแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกลับเป็นว่า
ค่ะ
ก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
ไม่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 มีประเด็นที่จะมาทำให้เราท้อถอยครับผม
ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากท่านรัฐมนตรีเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์นะคะแล้ววันนี้ค่ะรองนายกรัฐมนตรีสองท่านนะคะลงไปรับประทานอาหารหลังตึกบัญชาการที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะซึ่งก็บอกว่าราคาไม่แพงค่ะพร้อมทั้งยืนยันนะคะว่าจะไม่ออกมาตรการที่ซ้ำเติมประชาชนค่ะซึ่งรัฐมนตรีสองท่านนะคะรองนายกรัฐมนตรีสองท่านที่ลงพื้นที่ไปรับประทานอาหารหลังตึกบัญชาการก็คือคุณยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ไปรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็คือที่ร้านอาหารหลังตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลนะคะคุณยงยุทธบอกว่าที่ผ่านมาก็รับประทานอาหารที่นี่บ่อยครั้งถือเป็นเรื่องปกติมื้อนี้รับประทานก็ราคาไม่แพงคุณกิติรัตน์ก็บอกว่านายกรัฐมนตรีกำชับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเรื่องการตรวจสอบราคาสินค้าตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางโดยจากการตรวจสอบพบว่าราคาสินค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ต่างจากปีที่แล้วอาจมีบางส่วนแพงขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับความจริงเช่นเรื่องของพืชผักแม้ต้นทางกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่าในช่วงฤดูร้อนการขนส่งอาจทำให้สินค้าเสียหายทำให้ต้องปรับขึ้นราคาอย่างไรก็ตามยืนยันนะคะว่ารัฐบาลจะไม่ออกมาตรการมาทำให้ประชาชนเดือดร้อนโดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นภาษีที่ไม่มีแนวความคิดที่จะมีการปรับขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้านะคะหลังจากอุบัติเหตุนะคะกระเช้าหักกลางที่มีการขึ้นไปติดป้ายโฆษณาที่บริเวณอาคารใบหยกสองนะคะจนทำให้คนงานเสียชีวิตสามคนมีความคืบหน้าของอุบัติเหตุนี้อย่างไรติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
บวกให้ผิวยิ่งดูใส คุณและแอฟก็บวกได้เช่นกัน
การเย่ไลท์ครีม เอส พี เอฟ สิบเจ็ด สารสกัดจากธรรมชาติ ประสิทธิภาพเทียบเท่าวิตามินซี สิบ เท่า ผิวดูใสขึ้น วัดได้
บวกจุดด่างดำดูจางลง บวกรูขุมขนดูเนียนเรียบแอฟอยากให้ลอง แบบซอง สิบบาท
การเย่ไลท์ครีม
ประโยชน์เต็มเต็มเต็มรสชาติกับโฟร์โมสต์กลิ่นกล้วย หรือรสช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่
เพราะทุกกิจกรรมอาจทำให้ผมเสียโดยไม่รู้ตัว ชมเลือก L'Oreal Total Repair ไฟว์
สูตรเฉพาะที่มีซีเมนต์เซรามายให้ผมดูสุขภาพดีจากโคนจรดปลาย
ห้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
L'Oreal Total Repair ไฟว์
เพียง ยี่สิบบาท
Shell Helix ให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังขับรถที่ดีที่สุดบนท้องถนน นักขับอย่างคุณภูมิใจเลือก Shell Helix
เยี่ยมมากโหเยี่ยมแบบสุดๆเลยให้เงินผมสามเท่า ผมโตขึ้นเขาก็ให้ โอ ดี ผมมากขึ้นก๊อกแรกหมดไปแล้วเขามีก๊อกสองตามมาให้เราอีก สินเชื่อมันโตตามเราไงโอ้ไทยพาณิชย์พูดจริงทำจริง คนแบบนี้แหละเราถึงจะฝากผีฝากไข้ได้
เอส ซี บี เอส เอ็ม อี สามเท่าโตตามคน
ครั้งแรกเพื่อหน้าดูเนียนกระจ่างใสแบบไม่โบ๊ะใหม่ Clear Smooth บี บี White เอส พี เอฟ ห้าสิบ ปกป้องสูงสุดจาก Maybelline New York บำรุงผิวครบ แปด ประการ เจ็บเดียวอยู่ ไม่ต้องเยอะ Clear Smooth บี บี White และ บี บี Cream จาก Maybelline New York เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก
ชีวิตสองสไตล์บรรจบกันได้ ด้วย Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ เต็มสมรรถนะ Sport Off-Road แรงด้วยเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ Super Common Rail เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
ท่านทราบหรือไม่ว่าเนื้อฟันปลอมนั้นอ่อนกว่าฟันจริงๆของเรา การทำความสะอาดฟันปลอมด้วยยาสีฟันที่มีผงขัดยางทำให้ฟันปลอมมีรอยขีดข่วนเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียและก่อตัวเพิ่มขึ้นเป็นสาเหตุของกลิ่นปาก ใช้เม็ดฟู่โพลีเดนหนึ่งเม็ดแช่เพียงห้านาทีฟันปลอมสะอาดขึ้นและช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นปากกินอาหารได้สบายใจพูดและยิ้มได้เต็มที่เม็ดฟู่โพลีเดนรับตัวอย่างฟรีถึงสามสิบมิถุนายนศกนี้หากมีข้อสงสัยควรปรึกษาทันตแพทย์
เวลาเงินเยอะๆนะ ฉันก็จะไปฝากออมทรัพย์พิเศษ
แค่พิเศษเองเหรอคะคุณพี่
แล้วมันจะมีอะไรพิเศษมากไปกว่านี้ล่ะคะ
ก็ซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษของธอสยังไงล่ะคะ ให้ดอกสูงด้วยนะคะคุณพี่
ดอกเบี้ยสูงกว่าออมทรัพย์เดิมๆ
มาแล้วเหรอชอบเพียบเลยนะแล้วของฝากเขาล่ะ
นี่ไงตัวที่รักของฝาก
ไม่ต้องแปลกใจเพียงแสดง Air Asia Boarding Pass เมื่อซื้อชุดอร่อยสุดคุ้มที่ แมคโดนัลล์รับฟรีพายข้าวโพดหรือพายสับปะรดวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
พินิจรัตนโกสินทร์ตอน อาคารศุลกสถาน อาคารศุลกสถานอายุกว่าหนึ่งร้อยปีสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า เพื่อเป็นที่ทำการเก็บภาษีสินค้าขาเข้าที่เรียกว่าภาษีร้อยชักสามจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโรงภาษีร้อยชักสาม อาคารศุลกสถานมีรูปแบบสถาปัตยกรรมสมัยคลาสสิก มีระเบียงทางเดินด้านหน้า ซึ่งประกอบด้วยซุ้มหน้าต่างตลอดแนวอาคาร มีเสาอิงเป็นระยะสลับกับแนวหน้าต่าง ช่วงกลางเป็นจั่วรูปสามเหลี่ยมบรรจุนาฬิกาทรงกลมในจั่ว เหนือจั่วมีหน้าบันเป็นตราแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ห้าแม้กาลเวลาผ่านมากว่าหนึ่งร้อยปีอาคารศุลกสถานแห่งนี้ยังคงทิ้งร่องรอยความงดงามให้ได้เห็นจนถึงปัจจุบัน
จากกรณีอุบัติเหตุกระเช้าที่อาคารใบหยกสองหักกลางขณะที่คนงานห้าคนกำลังขึ้นไปติดสติ๊กเกอร์โฆษณาบนชั้นหกสิบแปดนะคะทำให้คนงานสามคนร่วงตกลงมาจนเสียชีวิตรอดชีวิตสองคนนะคะความคืบหน้าของอุบัติเหตุนี้เป็นอย่างไรติดตามจากคุณบรรจงชีวมงคลการค่ะเชิญค่ะ
ล่าสุดวันนี้ได้มีการนำกระเช้าที่เกิดอุบัติเหตุลงมาเพื่อตรวจสอบนะครับ โดยกำลังมีการนำลงมาของทางเจ้าหน้าที่อยู่ เพื่อให้ทางกองตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ตรวจสอบเก็บหลักฐานที่บริเวณกระเช้านะครับ ขณะเดียวกันวันนี้ทางตำรวจได้มีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ โดยวันนี้หัวหน้าฝ่ายบุคคลบริษัท Q Advertising จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่รับติดตั้งสติกเกอร์โฆษณาบนอาคารใบหยกสองได้เข้าให้ปากคำกับพันตำรวจโทโชติสุวรรณจุรี รองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนสอบสวนสน.พญาไทโดยให้ข้อมูลว่าสลิงและอุปกรณ์ทั้งหมดได้เช่าต่อมาจากบริษัทอื่นอีกทอดหนึ่ง โดยล่าสุดได้ประสานให้ทนายความทำหนังสือสอบถามไปยังบริษัทเจ้าของสลิงและกระเช้าเพื่อหาสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุกระเช้าหัก พร้อมทั้งยืนยันว่าที่ผ่านมาทางบริษัทยึดถือความปลอดภัยเป็นหลัก และมีความปลอดภัยขั้นสูงสุด โดยมีการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยทุกปี ส่วนสาเหตุขอให้รอการตรวจหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน ส่วนกรณีที่พนักงานไม่ใช้อุปกรณ์รัดร่างกายเพื่อความปลอดภัยนั้นยอมรับว่าอาจเป็นความคล่องตัวของพนักงาน แต่ทางบริษัทมีอุปกรณ์ให้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามจะมีการชดใช้ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต และจะดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ ขณะที่วันนี้พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำผู้บาดเจ็บที่รอดชีวิตทั้งสองราย และพยานที่เห็นเหตุการณ์ รวมทั้งให้กองพิสูจน์หลักฐานเก็บรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานในด้านของพลตำรวจตรีอนุชัยเล็กบำรุง รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง พบว่าสาเหตุไม่ได้เกิดจากลวดสายสลิงขาด แต่เกิดจากพื้นของตัวกระเช้ารับน้ำหนักไม่ไหวจึงหักกลางลงมา ส่วนจะเกิดจากความประมาทหรือไม่นั้น ต้องรอผลการพิสูจน์จากกองพิสูจน์หลักฐานก่อน ว่ามีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ชำรุดหรือไม่ รวมถึงผลตรวจสอบตัวพื้นนั่งร้านที่รองรับน้ำหนักคนงานด้วยว่าหนักเกินไปหรือไม่ หรือชำรุดก่อนหน้านี้แล้ว โดยระบุว่าคดีนี้คงไม่มีอะไรซับซ้อน เพียงแต่ต้องรอเวลาสักระยะ เพราะต้องสอบปากคำหลายฝ่ายด้วยกัน เมื่อพยานหลักฐานเพียงพอ ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับทางผู้เกี่ยวข้องต่อไปครับ เกษมอินทบัตรถ่ายภาพ บรรจงชีวมงคลการรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณบรรจงและทีมข่าวด้วยนะคะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอร์ข่าวค่ะ
พันเสริมอาหารแพลนสตานอลตราฮาร์ตี้เบเนคอล
การทำความสะอาดคือความยุ่งยาก เมื่อเพื่อนจากอนาคตยื่นมือเข้ามาช่วย สกอตผ้าผสมน้ำยาทำความสะอาด ดึง เช็ด ทิ้ง ง่าย สะอาดไวกว่าเห็นเห็น สกอตนวัตกรรมทำความสะอาดใหม่
เซ็งจังเลยพี่เงินเดือนหมดไปกับค่าเช่าบ้าน
เดือนเท่าไหร่ล่ะเนาะ
ก็เกือบเกือบห้าพันอ่ะแล้วพี่อ่ะ
พี่ซื้อบ้านเป็นของตัวเองครับเฮ้ยก็สินเชื่อบ้านหลังแรกทอสไงดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสามปีเลยนะ
ถึงสามสิบกันยายนนี้
เคยมีคนทายผิดนะว่าคุณดูเด็กกว่าอายุ
แอนเจอบ่อยค่ะ L'Oreal Revitalift ริ้วรอยล่องลึกดูลดลงที่ แปด จุดสำคัญทั่วใบหน้าถึงลำคอ
ผิวรู้สึกกระชับขึ้นในสี่ชั่วโมงอายุจริงจะแคร์ทำไม ต้องลอง
เมย์อยากกินชานมไข่มุกร้านประจำ
ต้องเอาเครื่องลง
ไม่ work อ่ะ
นี่ อร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ
ใหม่ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์มอร่อยเชียบคุณผู้ชม
ทำไมถึงเลือกใช้สินเชื่อของ เอส เอ็ม อี Bank
เขาสอนให้เราค้าขายผ่านเว็บไซต์มัน work มากๆเลยครับ จากที่เราเคยจับกลุ่มลูกค้าแต่ภายในประเทศนะครับแต่ตอนนี้เราไปไกลถึงต่างประเทศแล้วครับ ถ้าไม่มี เอส เอ็ม อี Bank ช่วยชี้แนะให้ร้านก้อนฝ้ายของผมคงไม่ขายดีจนถึงทุกวันนี้แล้วครับ ขอบคุณ เอส เอ็ม อี Bank จริงๆครับ
สินเชื่อดีๆจาก เอส เอ็ม อี Bank โทร หนึ่งสามห้าเจ็ด
ชีวิตสองสไตล์บรรจบกันได้ ด้วย Isuzu D-Max V-Cross ใหม่เต็มสมรรถนะ Sport Off-Road แรงด้วยเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ Super Common Rail เท่ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
ห้าปัญหาผมเสียนาทีเดียวก็พอ
L'Oreal Max ด้วยซีเมนต์เซรามายเข้มข้นเพียงหนึ่งนาทีช่วยปรับสภาพผมให้นุ่มสลวยจากโคนจรดปลาย
ห้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
L'Oreal Total Repair ไฟว์
ทำกาแฟก็เหมือนกับงานศิลปะค่ะต้องรู้ว่าความกลมกล่อมอยู่ตรงไหน ชอบนกเหยี่ยวฟอลคอน
นกเหยี่ยวฟอลคอนไม่กลบกลิ่นกาแฟ
วิธี test ของผมคือต้องอร่อย
นกเหยี่ยวฟอลคอนกลมกล่อมหวานมันคู่แท้มืออาชีพ
กินข้าวกันไหมครับแบบพิเศษ พิเศษ
ลุ้นบินไปทานข้าวกับโดมที่ฮ่องกงแบบส่วนตัวเพียงใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ที่ร้านอาหารทุกห้าร้อยบาท
ไปนะ
ถึงยี่สิบพฤษภาคมนี้
ถ้าคุณเห็นเลือดออกขณะแปรงฟันคุณควรรู้ว่าความแตกต่างระหว่าง กับ อาจเกิดจากโรคเหงือกซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการสูญเสียฟัน และทำให้เกิดความแตกต่างระหว่าง และ ควรปรึกษาทันตแพทย์ ยาสีฟันพาโรดอนแท็กซ์ มีสารสำคัญที่ช่วยดูแลเหงือกมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่แข็งแรง ต้องยาสีฟันพาโรดอนแท็กซ์
หมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะเราจะลากันไปที่ภาพของพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำที่จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเรือนราษฎรเสียหาย เจ็ดสิบสี่ หลังคาเรือนนะคะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งรายผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการเร่งด่วนค่ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในช่วงของข่าวภาคค่ำนะคะสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ